ใครชอบทานหมี่กะทิบ้างคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นเส้นเล็กแทนเส้นหมี่นะคะ มี FC แนะนำมาว่าเส้นเล็กก็อร่อย ปุ้ยเลยจัดเลยค่ะ เตรียมงานบวชหลานชายคุณยายนะคะ ทำหมี่กะทิเลี้ยงพี่ๆคนงานที่มาช่วยยกเต็นท์กันค่ะ รสชาติ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดครบรส ใครที่ชอบทานหมี่กะทิ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยลองทานมาทำด้วยกันเลยค่ะ คุณยายจะคั่วถั่วลิสงเองเลยนะคะ คั่วใหม่ๆหอมๆ อร่อยมากค่ะ คั่วเสร็จแล้วเราจะพักไว้ก่อนนะคะ นำกะทิใส่ลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ด 250 กรัม หรือว่า 2 ขีดครึ่งนะคะ กะทิปุ้ยจะใช้ทั้งหมด 2 กิโลกรัมค่ะ กะทิปุ้ยจะแบ่งไว้อีกครึ่งหนึ่งไว้ใส่ตอนท้ายนะคะ ผัดจนพริกแกงหอมดีแล้วกะทิแตกมันเราก็เติม หมูสับลงไปเลยค่ะ ปุ้ยใช้ 1 กิโลครึ่งนะคะ เราจะผัดหมูสับให้สุกก่อนเลยค่ะ ใส่หมูเยอะๆนัวอร่อยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่น 1 ช้อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 400 กรัม เต้าเจี้ยว 3 ช้อนค่ะ น้ำปลา 1 กระบวยค่ะ น้ำมะขามเปียก 2 กระบวยค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันเลย สำหรับรสชาติ ปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ผู้ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนค่ะ พอกะทิเดือดพล่าน เติมไข่ลงไป 20 ฟองค่ะ ปุ้ยใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ใครจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้ หรือว่าจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ปุ้ยชอบน้ำแบบเข้มข้นนัวๆนะคะ เติมถั่วลิสงคั่วบดหอมๆลงไปค่ะ ปรุงรสอร่อยตามที่เราชอบแล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำเข้มข้นน่ากินมาก ลวกเส้นเล็กให้สุก ปุ้ยใช้เส้นเล็ก 1 กิโลกรัมนะคะ นำมาคลุกกับกระเทียมเจียวหอมๆค่ะ เส้นจะได้ไม่ติดกัน เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย กินร้อนๆอร่อยมาก รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานครบรส ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ